เธอมามาส์กหน้าใสลดรอยเหี่ยวย่นกันเถอะ วันนี้เจเจจะทำสูตรมาส์กหน้าจากธรรมชาติ นี่เลยส่วนผสม 4 อย่างนี้นะ มีน้ำผึ้ง นมสด ขมิ้นชันผง น้ำมะนาวสด วิธีผสมนะคะ ใช้นมสด 1 ช้อนโต๊ะ ขมิ้นชันผง 1 ช้อนชา น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา น้ำมะนาวครึ่งช้อนชา สูตรนี้นะเธอจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นจากนมสด ขมิ้นชันก็จะช่วยกระชับรูขุมขนลดความมัน ส่วนน้ำผึ้งก็จะทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว น้ำมะนาวก็จะทำให้เราหน้าใสลดริ้วรอยจุดด่างดำ คนๆๆให้น้องเขาเข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอามาทาให้ทั่วใบหน้า แต่จริงๆแล้วส่วนผสมน่ะเราสามารถปรับยืดหยุ่นกันได้นะคะ ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะ ทาให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอด้วยนะ เหลือทาตัวต่อเลยจ้า มาส์กทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วก็ล้างออก
แทนแทนแทนมาแล้วค่ะ เจเจล้างออกเรียบร้อยแล้วนะ
เฮ้ยเธอ ผิวเนี่ยนุ่มลื่นมากๆเลยนะเนี่ย มันเยี่ยมมากเลยเธอ สูตรนี้ประหยัดด้วยนะ และเป็นจากธรรมชาติทั้งหมดเราก็ไม่ต้องกลัวแพ้อะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ ไม่มีสารเคมีด้วย ลองทำกันดูนะจ๊ะทุกคน ไปละ บาย